สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคนกลับมาพบกับครูไมค์เป็นประจำทุกวันพุธนะคะสำหรับสัปดาห์นี้คุณครูมีเรื่องมาฝากนักเรียนหนึ่งเรื่องนะคะคือเรื่องของการนั่งสมาธิ เด็กๆนะคะสามารถนำไปปฏิบัติได้ทุกวันเลยนะคะอาจจะเป็นก่อนเข้าเรียนก็ได้หรือว่าตอนเย็นหรืออาจจะเป็นก่อนนอนก็ได้นะคะแล้วแต่ที่นักเรียนสะดวกนะคะสำหรับวันนี้นะคะเราจะมาปฏิบัติไปพร้อมๆกันเด็กๆพร้อมไหมคะถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยค่ะ
ลมหายใจเข้า ลมหายใจออก ดังดอกไม้บาน ภูผาใหญ่กว้าง ดังสายน้ำช่ำเย็น ดังนภาอากาศ อันบางเบา
ลมหายใจเข้า ลมหายใจออก ดังดอกไม้บาน
ภูผาใหญ่กว้าง ดังสายน้ำช่ำเย็น ดังนภาอากาศ อันบางเบา
แผ่เมตตาหลังนั่งสมาธิ สัพเพสัตตา สัทธาโหนตุ อเวลาสุขชีวิโน ขอให้สัตว์ทั้งหลาย จงเป็นผู้ไม่มีเวรต่อกันและกัน จงเป็นผู้ดำรงชีพ อยู่เป็นสุขทุกเมื่อเถิด กะตังปุญญังพลังไมหัง สัพเพภาคีภวันตุเต ขอให้สัตว์ทั้งสิ้นนั้น จงเป็นผู้มีส่วนได้เสวยผลอันที่ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญแล้วนั้นเทอญ ก่อนจากกันไปครูไม้ก็มีนิทานคุณธรรมมาฝากเด็กๆทุกคนอีกเช่นเคยนะคะ เชิญไปรับชมและรับฟังในวิดีโอถัดไปได้เลยค่ะ บ๊ายบาย